ครับก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรนะครับที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้ YouTube มีปัญหานิดนึงนะครับ ในการอัพนะครับอัพไม่หมดอัพไม่จบนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็มาต่อกันให้จบเลยนะครับต่อกันให้จบนะครับ ในข่าวที่แล้วนะครับต้องขออภัยจริงๆ ก็พูดค้างกันในส่วนของ ตัวคราบทองเนาะคราบทองครับ คราบทองที่เห็นเนี่ยนะครับอย่างองค์เนี้ยนะครับ พูดถึงเรื่องยันเขาเหมือนกันนะครับยันที่เหมือนกันก็หลายเห็น กันในหลาย แบบนะครับแต่ว่าแบบเนี้ยยันหลังมันจะเหมือนกันแต่หน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นก็เอามาให้เห็น ว่าเขามีวาระการสร้างอย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดู นะครับอย่างองค์นี้ได้พูดถึงตัวนี้นะครับตัวที่ฝังพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นปิดตาเป็นปกจ้อยเป็นอะไรต่างๆนะครับ หลายคนถ้าไม่รู้นะครับก็ด้วยศรัทธาเนาะก็ เช่าบูชากันไปนะครับแต่ว่าต้องดูอื่นๆประกอบนะครับทั้งยันทั้งเนื้อ นะครับรวมทั้งบอลนะครับบอลหรือสายแร่ที่ทากันอยู่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ บอลสายแร่เนี่ยจะไม่เข้ากันเลยนะครับกับเนื้อผิว แสดงว่าองค์พระก็จะมีความแข็งแกร่งนะครับจับดูแล้วเนี่ยมันแข็งมันแห้งเลยนะครับ แล้วก็ความยืดหยุ่นนะครับความเป็นธรรมชาติตัวนี้จะแตกนะครับเพราะ มันเป็นพระที่ไม่ได้ที่นะครับแห้งไม่เข้าที่ว่างั้นเถอะ นะครับความเป็นธรรมชาติจะลดน้อยลงไปแห้งไม่เข้าที่ เนี่ยครับมันก็จะลาน แตกแห้งนะครับ นี่นะครับเป็นข้อสังเกตนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลา อันนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับก็เอามาให้ดูนะครับเอามาให้ดูเพื่อพิจารณากันนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับระวังนิดนึง รวมทั้งองค์สีเขียวๆไหน เนี่ยรวมทั้งองค์นี้นะครับเห็นไหมครับ หน้าก็จะออกไปทาง หน้าแปลกๆองค์สีเขียวนี้หน้าแปลกนะครับหน้าแปลกแต่อันนี้น่าจะเป็นหน้า15ครับเห็นไหมครับดูพื้นผิวนะครับ ผิวด้านเลยนะครับแข็งแห้งเลยนะครับ จับดูนี่รู้เลยนะครับจะต่างจากที่เป็นเนื้อพายเนื้ออะไรจะหนุบมือนะครับ ดูสบายตานะครับแล้วก็ดูความแตกแห้ง ของพื้นผิวนะครับแล้วก็บอลเนี่ยจะกระจาย ชัดเจนนะครับดูเหมือน เดี๋ยวจะขยายให้ดูนิดนึงนะครับดูนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติมันจะไม่ได้ เห็นไหมครับ นี่นะ ความแห้งความรานถ้าเป็น ถึงยุคหรือที่เราเคยผมเคยนำเรียนเนี่ยเขาจะซึมเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับองค์พระเลยนะครับถ้าเป็นบอลเป็นสายแร่นะครับ นี่ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่จะแตกแห้งนะครับ นี่ดูเนื้อพระนะครับ โอเคนะครับก็ระวังนิดนึงแล้วก็เหรียญ ก็องค์ประกอบหลายหลายอย่างครับ ทั้งตัวยันทั้ง ศาลาโค้ดอะไรต่างๆรวมทั้งเหรียญที่เอามาฝังนะครับ ต้องระวังระวังนะครับโอเคนะครับคราวนี้ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับยันใหญ่ตัวนี้นะ เขาก็จะเป็น แม้ว่าจะเป็นหลังเดียวกันนะครับหลังเดียวกันก็ต้องดูนะครับหลังเดียวกัน ดูความคมชัดนะครับเขาคมชัดไหมนะครับ ดูข้างล่างนะครับทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบดูให้ดีนะครับดูความคมชัดและที่ อีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดคุยก็คือดูมิติของหน้าท่านนะครับ ของใบหน้าหลวงปู่นะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับดูใบหน้าหลวงปู่นะครับท่านจะมีมิตินะครับ จะมองเห็นรูปตารูปจมูกอยู่บ้างประปรายนะครับตัวนี้นะครับพวกนี้ก็ต้องคมชัดนะครับเนี่ย นอกจากดูเนื้อแล้วดูนี้เนื้อจัดมากนะครับเนื้อจัดมากดูเนื้อนะครับ เนื้อจัดจริงๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยสวยงาม มันจะต่างกันนะครับดูแล้วมันต่างกัน นะ ดูองค์ใหม่ เห็นไหมครับอันนี้เนื้อองค์หน้าพระหน้าท่านจะมีมิติเห็นไหมครับ จะมองเห็นนะ เห็นไหมครับจะมองเห็นเป็นมิติเห็นนะเอียงดูนะครับ เนี่ยเป็นมิตินะครับ จะมีตามีจมูกมีอะไรอยู่นะครับ รวมทั้งองค์นี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ องค์ไหนๆก็จะเป็นแบบเดียวกันเห็นไหมครับ ก็จะมีมิติของท่านรวมทั้งองค์ที่เป็นฝัง หนุมานนะครับ เห็นไหมครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ส่วนองค์ที่ผมว่านะที่ยันไม่ค่อยชัดนี่เดี๋ยวดูนะครับ อาจจะเร็วนิดนึงนะเพื่อนพ้องน้องพี่นะอาจจะเร็วนิดนึงนะครับนี่องค์ที่ไม่ค่อยชัดนะ ที่ว่ายันสององค์นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูใบหน้าท่านนะครับ เห็นไหมครับใบหน้าท่านนะครับจะตึงนะครับจะตึงนะครับนะครับ องค์นี้พอจะเห็นอยู่ลางๆนะครับน่าจะยันชัดนะนี่น่าจะยันชัดนะครับ น่าจะยันชัดมันประกอบกันไปหมดแหละ แต่ถ้าองค์นี้นี่ต่างกันเลยนะครับองค์นี้ไม่มีอะไรเลยนะครับหน้ากลมแน่นเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ ความคมชัดอะไรต่างๆก็หายไป รวมทั้งตัวยันด้วยอักขระต่างๆนะครับ นี่นะ โอเคนะครับนอกจากนี้มันยังดูได้อีกอยู่นะครับดูขอบ ไม่รู้อันนี้จะเห็นหรือเปล่านะครับ ไม่รู้จะส่องเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวชี้ให้เห็น ขอบนี่ครับขอบ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ คือขอบจริงๆเนี่ยในองค์พระเนี่ยเขาจะจบในขอบของเขาเองนะครับเนี่ยครับ เนี่ยองค์พระนี่ครับเขาจะจบในขอบของเขาเอง เนี่ยครับตัดขอบจบเลยนะครับ เนี่ยครับจบในขอบของเขาเลยจะไม่มีขอบซ้อน นะครับแต่ถ้าเป็นไปแกะพิมพ์แกะบล็อกนะครับเดี๋ยวให้เห็นชัดเจน อย่างองค์นี้เนาะ องค์ตะกี้นี่แหละ เห็นไหมครับจริงๆแล้วขอบเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยขอบพระจะตัดตรงนี้นะครับ เห็นรอยเส้นอยู่เนาะนี่ครับเพื่อนๆครับ ชัดหรือเปล่าเลย เนี่ยมันจะเห็นรอยเส้นอยู่ที่เส้นขอบตัดนะครับนี่ แต่บังเอิญขอบมันจะเกินขึ้นไปนะครับ องค์ที่ยันไม่ชัดนะ อาจจะเป็นเหมือนกันนะครับรวมทั้งอื่นๆด้วยรวมทั้งองค์ พวกนี้ด้วยนะองค์พวกนี้ด้วยเห็นไหมครับ ต้องส่องดูเดี๋ยว นะครับแป๊บหนึ่งนะเพื่อนครับ เขาจะตัดเกิน เดี๋ยวดูองค์นี้ ที่เห็นชัดเจน พอจะเห็นไหมเอ่ย เนี่ยครับขอบรวมทั้งข้างล่างด้วยแหละรวมทั้งข้างล่างด้วยครับ ด้านหลังด้วยครับมันก็จะเห็นอยู่นะครับในด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ขอบพวกนี้ครับ โอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับจะเป็นประโยชน์ นะครับสำหรับยันใหญ่ๆนะยันใหญ่องค์นี้ยันใหญ่นะครับ ก็ สรุปอีกยันใหญ่นะ เนี่ยคมชัดนะครับแบบนี้นะคมชัดแบบนี้ แต่ว่าการนำหลังยันใหญ่เนี่ยไปทำนะครับไม่ใช่เพราะทำเฉพาะองค์ใหญ่ๆหน้าใหญ่ๆตัดใหญ่แบบนี้นะครับ ก็ยังไปตัดอันอื่นทำอยู่อันอื่นอีกวาระอื่นนะครับนี่วาระนี้นะครับ หน้านี่จะคนละอย่างนะครับ องค์จะเล็กกว่าเพราะเขาตัด อันนี้ตัดชิดนะครับตามที่นำเรียนตัดชิดอันนี้ตัดเยอะองค์ก็เลยใหญ่กว่าแต่ยันตัวเดียวกันนะครับเทียบเคียงแล้วนะครับ เทียบเคียงแล้วยันตัวเดียวกัน โฟกัสสักที <laughs> เนี่ยครับ ยันอันเดียวกันนะครับอันเดียวกันเลยนะครับ หลังเดียวกันนะครับ นี่ดูวาระการสร้างนะ เนี่ยครับ ยันเดียวกันหลังเดียวกันแต่หน้าคนละหน้านะครับ หน้าคนละหน้า นอกจากนี้มาองค์อีกองค์หนึ่งนะครับตัวนี้หน้าก็คนละหน้าอีกคนละหน้าอีกคนละหน้าอีกแต่หลัง เดียวกันนะครับก็แสดงให้เห็นถึงว่า เขาก็ใช้หลังนะครับไปทำในหลายๆวาระการสร้างนะครับ นี่นะ และนอกจากนี้ที่ เนี่ยองค์นี้ชัดเจนเลยนะครับเห็นไหมครับองค์นี้จะเป็นวาระ116ทำ14ไปบูชาวาระ16นะครับเนี่ยหนึ่ง เนี่ยยันตัวเดียวกันเลยนะครับตัดอาจจะตัดชิดกันเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตัวเดียวกันเลยนะเนี่ยครับเพื่อนๆครับ เดียวกันเลยนะครับ สวยงามและเนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อไม่เหมือนกันแต่ละเนื้อ แต่ละวาระแต่ละปีนะครับจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับก็แตกต่างกันไปตามวาระนั่นแหละนะครับแต่คราวนี้ในยันตัวนี้นะในหน้าตัวนี้นะหน้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ หน้าตัวนี้นี่เขาก็ยัง ใช้หน้าเดียวกันเห็นไหมครับนี่ครับหน้าเดียวกันเลยนะครับขุนแผนเนี่ย หน้านี้ก่อนจะเป็น15นะใกล้เคียง15สุดๆแล้วเนี่ยสวยงามนะครับใกล้เคียง15สุดๆแล้ว ครับสำหรับพิมพ์ตัวนี้นะครับ นี่นะ นี่นะครับ ที่เนื้อเก่าจัดที่โดนแมลงแทะอะไรเนี่ยครับนี่นะครับเนี่ยตัวเนี้ย ยันพวกเนี้ยนะครับหน้าเดียวกันนะครับหน้าเก่าหน้าบล็อกเดียวกันเลย ก็แสดงว่าหน้านอกจากหลังแล้วนะหน้าก็ยังใช้เป็น เอาไปสร้างวาระเดียวกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ นะเอาไปสร้างเหมือนกัน นะครับหลายๆครั้งจนกว่าจะชำรุดนั่นแหละเหมือนกันกับหลัง เพราะอะไรครับหน้าเหมือนกันก็จริงแต่ดูหลังนะครับหลังไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้หลังยันใหญ่นะ ยันเมื่อสักครู่นี้นะครับที่นำเรียนแต่ทีนี้หลังเนี่ยเป็นคนละยันไปแล้ว คนละอันไปแล้วนะครับคนละอย่างไปเลยนะครับแสดงว่าหลังเนี่ยมันเริ่มเบลอเริ่มชำรุดกันไปเหมือนกันนะครับก็ใช้ไม่ได้ ตรงนี้ใช้ไม่ได้มันก็เริ่มเบลอเริ่มอะไรไป นะครับจริงๆมันจะมีรายละเอียดเยอะอยู่นะครับวิธีการดูแต่ว่าถ้าจะพูดถึงว่าใช้เวลานานจริง แต่จะให้เห็นว่าตัวนี้หน้าเนี่ยเขาเหมือนกัน นะครับนี่เห็นไหมครับหลังไม่เหมือนหลังเหมือนกันหน้าไม่เหมือนกันทีนี้หน้าเหมือนกันหลังไม่เหมือนกันนะครับนี่ก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมครับ ยันตัวเก่านะยันใหญ่นะ พอมาถึงตัวนี้ก็เปลี่ยนยันตัวใหม่นะครับเป็นยันบางๆเล็กๆเพียวๆนะครับก่อนที่จะไปเป็น15นะครับก็ให้เห็นเป็นพัฒนาการในการปรับเปลี่ยนไป ลองดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูยันตัวนี้ขึ้นเป็นแบบไหน นี่นะเพื่อนๆนะ นี่ครับดูนะครับ วัดละหารไร่ นี่นะครับวัดละหารไร่บางๆเส้นผอมๆเลยนะครับ โอเคพอมองเห็นนะครับ นี่นะ วัดละหารไร่ระยอง ผอมๆเลยนะครับ ดูตัวยันดูยันนะฮะ นี่ทิมอิสริโกก่อนจะมาเป็น15นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เป็นตัวใหม่เลยนะครับ ตัวใหม่ตัวยันใหม่นะครับ ดูนะ เนี่ยครับ ต้องเอียงดูถึงจะเห็นนะ ครับผอมๆนะครับผอมๆ แล้วก็มวลสารก็จะ คล้ายกันแตกต่างกันบ้างนะครับ นะ อย่างนี้แหละครับพลายมันก็จะหมดเป็นนะครับมันก็จะเห็นเป็นมวลสารที่เป็นดินเจ็ดโป่งดินบางสามพยาเข้ามานะครับ ในวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกตามลำดับนะครับ ตามนั้นนะครับ ตามนั้น นี่นะก็มีฝังตะกรุด เหมือนกันนะครับอันนี้ยันผอมนะยันผอมครับเพื่อนๆครับ นี่ฝังตะกรุดก็ยันผอมนะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของกล้องนิดนึงนะนี่ครับยันผอมครับ ยันผอม เนี่ย ทิมระยองครับยันผอมครับ แต่ตัวนี้มีตะกรุดครับมีตะกรุด ครับ ก็จะเป็นเนื้อตาม ตำรานะครับเนื้อเขียวบ้างเนื้อชมพูบ้างอะไรเหมือนกันนะครับส่วนนั้น นะในองค์นี้นะครับอันนี้ก็ผอมเหมือนกันนะครับ มีตะกรุด เนี่ยผอมแทบจะมองไม่เห็นนะครับ เอาละ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สรุปวันนี้ก็ให้เห็นว่าตัวนี้หน้าเขาเหมือนกันนี่หน้าเหมือนกันหน้าทั้งหมดนี้หลังเหมือนกันนะครับหลังผอมตัวผอมๆนะครับ หลังชำรุดก็ใช้หลังตัวใหม่นะหลังใหม่มาทำ ตัวนี้หน้าเป็นยันใหญ่ เนี่ยหน้ายันใหญ่หน้าเหมือนกัน หน้าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับหน้าเดียวกันบล็อกเดียวกัน นะครับแต่พอหลังตัวยันใหญ่นี่ชำรุด ก็มาทำหลังใหม่นะครับ นะก็พอจะเห็นถ้าจะให้ สันนิษฐานก็หลังยันตัวนี้น่าจะมาก่อนเนาะ นะ ยันจะมาก่อนหรือตัวนี้จะมาก่อนแล้วชำรุดค่อยมาเป็นตัวนี้ แล้วก็เกิดเป็นวัตถุมงคลกลุ่มนี้ขึ้นมาที่เป็นหลังต่างๆขึ้นมานะครับ นะเนี่ยครับ ต่างๆขึ้นมาโอเคนะครับพอจะเห็น ภาพนะครับพอจะเห็นภาพพอจะเห็นภาพส่วน เมื่อมันมีให้เห็นแล้วมันจะมีอยู่ในช่วงหนึ่งแหละผมว่านะครับจนกระทั่งมามีการ ล้อพิมพ์ขึ้นมานะครับ คำว่าพระเก๊เนี่ยมันก็ต้องมีแท้เนาะแท้ก่อนเนาะเพราะถึงจะเก๊ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็เอามาสรุปอีกนะครับ ไม่จบนะครับ ตัดไปซะงั้นนะครับ ต้องขออภัย เอามาให้จบให้เคลียร์นะครับ เอา ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ กับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่เคารพทุกท่านนะครับ ในเรื่องของยันใหญ่แล้วก็พัฒนาการ หลังเหมือนกัน แล้วก็ให้ระมัดระวังในส่วนอื่น ๆด้วยนะครับ ดูเนื้อดูองค์ประกอบอื่นๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยว ก็จะพยายามสรรหา ในส่วนที่มีประโยชน์นะครับเอามาเทียบเคียงกันไปนะครับ เป็นเหรียญบ้างเป็นพระผงบ้างสลับกันไปยุคต้นยุคกลางยุคโบราณบ้างนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คงจะจบสมบูรณ์เนาะในส่วนนี้จริงๆ มันยังมีรายละเอียดการดูอีกเยอะอยู่นะครับ ก็ ด้วยจำกัดของเวลานะครับ โอเคครับผมพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอได้รับความขอบพระคุณจากสะออนอุดร TV ขอบุญญาบารมีแห่งหลวงปู่ทิมอิสริโก เทพเจ้าแห่งบุรพาทิศนะครับปกปักรักษาทุกท่านทุกคนเฮงๆรวยๆครับผมดูแลสุขภาพกันนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ